สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ อ่า Marvel Snap อีกแล้วก็ <coughs> ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ นี่ ให้ดูอะไรสำคัญสำคัญที่สุดนะครับ วอง กดมาแล้วด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพ่อมีวองใช้แล้ว เย่ แล้วก็วันนี้ก็ตามปกนะครับ ก็จะมาเล่น deck ที่เคยเป็น deck full ของคุณพ่อนะ full ได้อยู่ครึ่งเดือน ก็ตอนนี้ไม่ full แล้วเพราะว่ามันมี โนออกมาให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เสียบแทน Leader ตอนนี้คุณพ่อจัดอีกแบบหนึ่งตอนแรกคุณพ่อไม่ได้ใส่ Leader กับไม่ได้ใส่ Squirrel Girl นะ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Deadpool เมื่อมันถูกทำลาย มันจะเด้งขึ้นมือและพลังคูณสอง Squirrel Girl ก็ลงมาสร้างกระรอกนะครับ โนวาบวกพลัง บักกี้โดนกินและแปลงร่าง คาเนชลงมากินเพื่อนกินตัวหนึ่งบวกสอง วูเบอรีนโดนกินโดด เวนอมกินแล้วมันจะบวกพลังตามตัวที่กินก็กินบวกก็ กินตัวที่พลังเยอะก็ยิ่งพลังเยอะตามนะฮะ คิวมองเกอร์เอามาบึ้มบอร์ดไซส์หนึ่งคอร์สหนึ่งนะครับ เซเบอร์ทูธถูกกินเด้งขึ้นมือ เดดล็อกลงมายิงเฉย ลีดเดอร์ตอนนี้เพิ่งมาใส่นะตอนแรกคุณพ่อใช้เป็น อ่าอเมริกาชาเวสแต่ว่าตอนนี้ลองลองมาเปลี่ยนเล่นลีดเดอร์ดูนะครับ ก็ ก๊อปพลังไม่ให้ก๊อปพลังสิก๊อปตัวเล่นฝั่งตรงข้ามลงสนามนะ แล้วก็เดทนะครับ คอร์สเก้าพันสิบสองคอจะลดลงหนึ่งต่อการที่ถูกทำลายหนึ่งใบก็ มา มาลองกันดีกว่านะฮะ ก็เมื่อวานเล่นรัวๆจริงๆก็เล่นรัวๆมาหลายวันแล้วแหละกับไอ deck เนี้ย เล่นสลับกับ deck กับ deck ทิ้งมือนะ อืม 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 โอเค ไหวอยู่สู้ไม่ถอยนะฮะ ก้อนหินงู โอเค โอเคอยู่ ไม่แย่นะไม่แย่ แย่เนี่ยถ้าเขาลงหมานะฮะ ลงหมาแล้วก็จบเฮจบชีวิตกันเลยนะครับ เด็กมันเป็นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเดาทางง่ายอ่ะ เพราะว่า อ้าว ยอมแพ้เฉย ก็ถ้าโดนหมาก็บึ้มบึ้มทิ้งหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นบั๊กนะ เดฟพูมันจะ มันจะไม่ ถ้ามันลงในพื้นที่นั้นน่ะถ้าเด้งถูกดิดขึ้นมือมันจะบวกแค่เท่าเดียวนะ มันไม่ได้บวกแบบ อะไรอ่ะเจ็ดหกหกเป็นสิบสองอะไรพวกนี้ไม่ใช่ บวกแค่เป็นสองเหมือนเดิม มันเป็นแค่ พื้นที่นะครับ by force dead แต่ไม่มีคอร์สหนึ่ง เข้าลงบักกี้นี่คือเขาก็รู้เลยว่าจะเล่นอะไรเนาะ อืมแล้ว ขึ้นเป็นเวียนอม แย่มาก โอเค อย่างนั้นก็ยังมาบึ้มได้เนาะ โอเค ล็อต อ่า เฮลไฟคลับ เวฟ อืม เวฟเหรอ อืม อืม มือน่าสนใจ งั้นพ่อเอาเดทมาเลาะมาจองขวาไปเลย ออกปูส น่าจะโดดดึงหมดเลยมั้ง แต่ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ลงรถพูดเหมือนกัน อ่ะ ไม่กรอบออโต้ปูส เฉย ไม่เป็นไรไปน้อมกินรวบนะฮะ เงียบ เราก็จะมือเน่าๆหน่อย คือ locate ขวาเนี่ยโดนโดนบอมทีเดียวหายหมดทั้ง locate <laughs> แล้วมือมือเป็นอย่างนี้ <laughs> เอ่ออ่ะรออีก turn หนึ่ง เฮ้ยทำอะไรไม่ได้นะ ลงไปไม่คุ้มนะฮะ ถ้ามีอะไรให้กินสักตัวหนึ่งหรือกระลอกก็โอเค อืม เซล่า ถ้ากระลอกมาก็สวยนะ เออ มันได้อย่างนี้ดี ไปเลยรออะไรล่ะ ป่ะ เมื่อกี้แย่นะ จริงๆ จริงๆ มันสมควรจะดึง มันสมควรจะก๊อปออคโตปูสนะ เพราะว่ามันเท่ากับ เท่ากับการ์ดลง ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมถึงไม่ดึงนะ ฝั่งตรงข้ามคิดหนักนะฮะ เพราะว่าเล่นยาก ยากมาก เพราะว่าดึง มันไปดึง ดึงโดนไอ้ ถึงแม้จะโดนลดพลังไปแล้ว แต่ว่าไปดึงโดนเวนอมไง แล้วกินรวบทำให้เรายังเล่นได้อยู่ ซึ่งถ้ามันกิน กินโนวาก่อนมันจะยิ่ง ยิ่งอันตรายนะฮะ เทโลเคตซ้ายน่าจะชนะละ เงียบเขาให้ โอ้เห็นไหม ขวาเนี่ยแพ้ช้างเฉียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็กลาง โอ้โห แพ้ ฮัลโหล มันเป็นเด็กที่ไม่อยากลงขวาเยอะ เพราะว่าเดทมัน มันตัวใหญ่ก็จริงเวนอมก็ตัวใหญ่ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ โดนช้างฉีบึ้มพิงแพ้หมดเลย แล้วมันใส่ แล้วเด็กมันใส่ อาร์เมอร์ไม่ได้ด้วยไง <laughs> แล้วแบบปกติปกติแล้วอะเดทกับเวนอมคุณพ่อจะไว้คนละ locate กันเพราะว่า มันไปทับกันนะอันนี้มัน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 สำคัญคือมันต้องลง locate เดียวกันไง มันไปย้ายคนละ locate ไม่ได้ไงสำคัญตรงเมื่อกี้ อืมสวยอยู่ อืมโอเคโอเค ถ้าเกิดว่าเราลงคิวมองเกอร์ไม่ได้เลยนะฮะถ้าบูเบอรีนไม่โดดไปกลางเนี่ย โมเบียส อืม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  โอเคสวยอยู่ ถ้าไม่โดน armor โอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่ก็เหมือนเดิมนะเวนอมนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะ บารูมบาคูมนะฮะ ตัวโคตรใหญ่นะฮะบิ๊กบึ้ม ซึ่งเหมือนเดิมกลัวช้างฉีนะฮะ ผมว่าเขาจะไม่ใส่ช้างฉีมา บาคูมเขาให้ ว้าบูบารีนึกว่าจะโดดไปกลางไม่โดดไปกลางฮะ อืม เอาไงดี เอ่อ ไป ไปดีไหม ไปเดทจะได้ลง turn ห้าได้ เงียบเงียบ อู้ฝั่งนู้นนี่ก็ตัวใหญ่น่าดูนะฮะอินฟินัท ฝั่งนู้นคุณพ่อคิดว่าเขาน่าจะลงเฮล่า อ้าวยอมแพ้ แสดงว่าไม่มีเฮล่า <laughs> ซะงั้น นี่เตรียมเตรียมเตรียมกดเดินกด leader เลยนะ leader leader เลยนะเนี่ย ไป เหมือนเดิมนะครับไม่มีเสียงเพลงเพราะว่าคุณพ่อกลัวโดนจับลิขสิทธิ์อีกนะแล้วมันต้องมานั่งนั่ง trim อ่ะนั่ง trim เสียงออกอ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องนะฮะ อืม อ๋อวันวันที่อัดนี่มันเป็นไอ้นิดาเวียล่านี่มันเป็น locate ประจำสัปดาห์เนาะ อืมก๊อปขึ้นมือแฮะ บักกี้ บักกี้บานเองโจล่า โมเดลเวิลด์ อืม อืม อ่ะไปอย่างนี้ก่อน หวังว่าจะไม่โดน armor รีบอ่ะเขารีบอ่ะผมยังไม่ทันกดเลยเขาก็รีบกดแทนละ <laughs> ตุ้มตุ้ม ผมจะเอาเซเบอร์ทูธขึ้นมือนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ลงนั่นแหละ แล้วมันได้เดดพูลหมด โอ้ย เกินไป เกินไป โคตรแย่นะ <laughs> Snap แย่มาก ไม่น่าถึงรอถึง turn สี่ เนี่ย มันจะมันจะขึ้นแค่สองนะ มันไม่ได้ขึ้นเป็นสิบสองนะฮะ Devil Dinosaur อืม อืม turn หก เพราะเราเดาไม่ออกเลยว่าเขาจะเล่นอะไร เพราะฉะนั้น เอ่อ จริงๆสมควรยอมแพ้นะ แต่อยากลองดูเฉยๆ ว้าว ว้าว ว้าวซ่า เกินไป เกือบแล้ว เกือบแพ้แล้วฝั่งตรงข้ามอะ ถ้าซ้ายมัน ถ้าคาเนตกินซ้ายได้นี่ บลืมนะฝั่งตรงข้ามบรูมนะฮะ ถ้าลง leader ถ้าลง leader มันก็จะก๊อป leader มา เอ่อ ไม่คุ้มอยู่ ไม่คุ้มอยู่ดี อืม พลังเป็นสองเหรอ ก็ลงวูล์ฟเวอรีนได้เลย ก็ลงวูล์ฟเวอรีนไปเลยละกัน ไปเซเบอร์ทูธไปนอนเน่าอยู่บนมือนะฮะ บีส อ่า เขาจะเล่นบีสกับไอ้นี่รัวๆนะ เออ เขาจะให้เรามือเป็นหกอีกตัวหนึ่ง ถ้ามันเป็นจั่วเป็นเดทมาก็ยิ้มหวานนะฮะ อืม อ่ะ บึ้มฝั่งนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ฝั่งนู้นไอ้นี่ได้ เพื่อ เพื่อ เพื่อวูล์ฟเวอรีนเดทโดดไปขวา ให้มันได้อย่างนี้สิ ไมตี้ทอ เด็กทอมันจัดได้เยอะมากเลยนะ ลีดเดอร์ เอาไงกันครับ แงบ งาบเข้าให้ แงบ ฮอกบัสเตอร์ บวกให้บีส เป็นบีสตัวใหญ่ บาลอน อ่ะ กลายเป็นข้างนี้ใหญ่แทน อืม ไป ได้เท่านี้ ดูสิ เออ ไงต่อ ดีที่เวนอมเราตัวใหญ่นะ แล้วกลัวอย่างเดียวนะ เหมือนเดิมกลัวช้างฉีนะฮะ เขาลงกลาง จุ๊เขาให้ ลงรายกลางมา สไปเดอร์แมน การันตีชนะกลางนะฮะ ซึ่งเราก็น่าจะปล่อยกลางแล้วแหละ อืม อันนี้สิเดายากว่าเขาจะเล่นอะไร เขา Snap ไง จริงๆสมควรลงเดท แต่คุณพ่ออยากรู้ว่าเขาเล่นอะไร ปะ ให้ leader ทำให้ leader ทำลาย ให้ leader ทำนายกัน Let's go ช่างสีฮัลโหลว่าแล้ว อีกตัวหนึ่ง แล้วนี่บึ้มทั้ง locate เลย <laughs> อ่ะบูบลินกลับมา โอเค ดีนะที่บูเบอรีนมันยังบึ้มแล้วกลับมาที่เดิม ถ้ามันไปโดดที่อื่นแล้วก็งานเข้านะฮะ โดดกลาง ถ้าโดดกลางก็จะโอเค ถ้าโดดกลางก็ได้อยู่ ถ้ามันโดดขวานี่คือเน่านะฮะเพราะวูเบอรีนโดดตามใจฉันนะ ไม่ได้เลือกนะ มันโหลดแบบ random นะฮะ กี่นาทีแล้ว โอ้ ได้อีกสักสองสามตานะ ไปต่อ ไม่อยากให้มันเกินสัก ไม่อยากให้มันเกินยี่สิบกว่านาทีนะ มัน มันจะยาวเกินนะฮะ มา เจอโอปป้าอีกแล้วนะฮะ เจอฮยอง อืม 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 แต่ละอัน อะไรกันครับเนี่ย ดีนะ locate เนี้ยมา มันเก่งกับเวนอมมากเลย เวนอมมันโคตรยิ้มเลย แบบยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเวนอม แต่ก็เหมือนเดิม กลัวอย่างเดียว กลัว <laughs> กลัวระเบิด ช้างสี ระเบิดเวลา โอเค แกมบิดอีกแฮะ ยิงใคร โอเค ขึ้นมือ ได้อยู่ อืม turn สี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณพ่อจะเอา ไม่ได้ อืม กลายเป็นเล่นยากไปซะแล้ว ถ้ามันอาจจะยอมกลางไป Invisible Woman มันจะทำให้ไม่โชว์การ์ดนะครับ งับ เป็นสี่นะ ไม่ได้เป็นสิบ สิบเจ็ดนะ จูบิลี เอาอะไรโง่ๆมา โหไม่โง่โอดิน โอ้โห กลางยอมแพ้เลย กลางสู้ไม่ได้ โอ้โห ไป เกิน ถ้าจะเอาขนาดนี้ ถ้ากลางจะเก่งขนาดนี้ก็ยอมนะฮะ ยอมโยม อืม Snap เลย มั่นใจมาก อืม กลายเป็นเราเล่นยากแทนเนาะ เขาน่าจะลงชางฉีไว้ซ้ายสักตัวหนึ่งแน่ๆ แล้วพ่อจะปิดด้วย leader นะ ไม่คุ้ม แล้วลงอะไรก็ไม่คุ้มเลยนอกจาก leader คุ้มสุด อืม ปะ ไม่รู้ไม่เสีย ไม่มีอะไรเสียเหมือนกัน เฮล่า my god ใครจะไปรู้ เขา เขาเล่นผิดนะ เขาน่าจะคิดว่า เขาคิดว่าเบสจะเปิดก่อนเฮล่าแล้วให้เฮล่าตัดนะ แต่ว่าเบสมันจะเปิดทีหลัง ก็เลย เบสเลยไม่ได้เปิดนะฮะ มา ได้อีกสักตาสองตาสุดท้ายแล้ว อืม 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 คาเนช โอเค โอเค ได้อยู่ แต่เดวิล โอเค เนโคชา ลบพลัง นั่นไง เจออย่างนี้อีกแล้ว คิดไว้แล้วต้องเจออาร์เมอร์ ไม่เป็นไร เราไปเล่นขวาแทน เดี๋ยวรอลงหมาอีก นั่นรอแพ้รออะไรล่ะ รออะไรล่ะครับ มีอะไรให้เล่นอีก ถ้ามันลงขนาดนี้แล้ว แอนตี้ แอนตี้เด็กบึ้มบอร์ดสุดๆ <laughs> มาตาสุดท้ายแล้วล่ะ พอแล้ว หัวร้อน หัวเริ่มอุ่นๆนะฮะ สงสัยจะได้เปลี่ยนกลับมาเป็นเล่นเล่นโครงเดิมนะ เพราะโครงเดิมก็ใส่เป็น The Hood นะครับ ไม่ได้ใส่เป็น อ่า ไอ้นี่นะ ไม่ได้ใส่เป็นไอ้เจ้า โอเค เราได้บวกมือหนึ่งไอ้บวกคอสหนึ่ง ไซร็อก โอเค เซเบอร์ทูธสตอม โอเค เขาได้กลางแน่ๆแล้วหนึ่งนะ เพราะเราลงกลางไม่ทัน อืม กลางถ้าลงมันจะเป็นห้า ไม่ทันไม่คุ้ม ไม่คุ้ม เงียบ เผื่อเด็ดไปกลาง ฝัน ฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะพักพวก มาไม่โดนยิงอีก แต่ละอัน อืม ไป เงียบเงียบ เดทไม่มาเลยนะ เงียบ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  ว่อง โดนยิงไหม ยิงไหม จิ้วไป จิ้ว จิ้ว เออ นั่นแหละ สวย และเดทก็ไม่มา อืม ลีดเดอร์ Snap ป่ะ ไม่มีอะไรเสียแล้วนะ เพราะว่า Snap ได้เพราะอะไร เพราะว่องเขาโดนจิ้วไปแล้วไง โอเคอ่ะสักตาหนึ่งแต่ได้ยี่สิบห้านาทีเนาะ เกมเขาบอกมาว่าเขาเล่นได้สามนาทีจบนะฮะ ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีกว่าๆตอนสุดท้ายแล้วนะครับ มา อืมโอเคตาสุดท้ายให้มันมือดีๆหน่อยให้มันสวยๆโอ้โหสวยจริง ให้มันสวยๆหน่อยดี เดดพูล เดดเดวิล เวนอม อืม อย่างนี้ คิวมองเกอร์ ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ เพราะว่าเดดพูลคอสศูนย์อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ อ้อไม่ ไม่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทุเรศเกิน เดดพูลฉัน เพื่อรายการ หม่ำ โอ้โห เดดพูล ทุเรศ ทุเรศเกิน ทุเรศจริง อ่ะจริงๆลงคาเนตไปเลยก็ได้เนาะ อืมฮึ ลิเตอร์ กับบักกี้ อืมงั้นต้องลงอันนี้ก่อนเพื่อที่จะมาบึ้มทิ้ง แล้วก็ลงบักกี้ไว้เพื่อที่จะแปลงร่าง เทิร์นหก อ๋อลืมไปเขามีแดร์เดวิลเนาะ เนี่ยถ้าเมื่อกี้มันลงสะถ้ามันไม่โดนเดอะพีคนี่ เดดพูลพลังกระจายไปแล้วเนี่ย พลังแปดไปแล้วมั้ง คอสส่วนพลังแปดพลังสิบไปแล้วมั้ง เจออย่างนี้ จึกจึกจึก หมา โอเค เราไม่โดนหมาแล้วหนึ่งนะฮะ อืม ต้องลงเดทไว้ตรงนี้ก่อน อ่า เดดพูล มันก็อย่างนี้ ได้เท่านี้ Snap สวนด้วย แถมเลยแจกรถแรกแจกแถม ชนะก็ชนะ แพ้ก็แพ้ อ้าว เขาบัฟเรานี่ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ เพราะคุณพ่อ Snap สวนนะคุณพ่อเลยได้สองแต้มนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมเล่นไปเล่นมาคะแนนแรงต่ำลงเฉยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียสนะ เล่น ซีเรียสแล้วมันก็จะแพ้ไปเรื่อยๆนะฮะแบบหัวหัวไม่ร้อนก็เล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค ไปลองจัดตามดูได้นะ มันเป็น deck ก็จริงๆก็เป็น deck มาตรฐานนะ มาตรฐานของ deck ระเบิด ระเบิดบอร์ดเนาะ ก็ถ้าไม่มีเดดพูลก็ไปใส่ เอ่อ เดอะฮูดได้ ไม่แย่ เดอะฮูดก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า เปลี่ยนมันเอาไอ้เดมอนมา เดมอนมันเอาให้เวนอมกินต่อได้ แล้วก็ไม่มีเรดเดอร์ก็ไม่เป็นไร ก็คุณพ่อใช้อเมริกาได้ turn หกก็ ทำให้เดทพลังเหลือศูนย์อ่ะคอสเหลือศูนย์แล้วก็ ลงเดทกับลงอเมริกาได้ ซึ่งแพ้ลีดเดอร์นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ไปแล้ว สวัสดีครับ